สมมติว่ากูทะเลาะกับแฟนกูเงี้ย
อืม
กูก็จะเป็นคนที่แบบแม่วันนี้แบบกลับบ้านไม่ได้นะกลับสุพรรณไม่ได้นะทะเลาะกับแฟนมีปัญหากันละ
อืม
แม่ก็คืออย่าลืมว่าพ่อแม่รักเรามาก
ใช่
เขาก็ต้อง
เขาต้องเป็นห่วงความรู้สึกเราที่สุด
เขาก็ต้องเป็นห่วงความรู้สึกเขาก็ต้องรู้สึกว่าแบบเอ้ย
ใช่
แล้วเขาจะหวนกลับไปมองว่าทำไมผู้หญิงคนนี้ถึงทำให้ลูกของฉันเสียใจล่ะ
อืม
ใช่เขาไม่ได้คิดว่าลูกผิดหรอก
งี่เง่าทำไม ถูกต้องมันเป็นธรรมชาติทุกคนต้องเข้าใจ
เพราะว่าเราก็เล่าในมุมของเราอะที่เราเซ็งที่เราอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
อืม
คือบทเรียนก็คือว่ามึงควรจะสู้กับมันอ่ะควรจะสู้เองก่อนแก้ปัญหาในชีวิตเองก่อน
อืม
อืม
หรือว่าทุกอย่างมันสามารถพูดได้ให้เขาสบายใจ
อืม
อืม
ให้เขาแบบไม่เป็นไรนี่ก็นิดหน่อย
หรือจะปัดไปเลยว่าติดปัญหาเรื่องอื่นไปแม่ติด
เออ
อ่า
งานไม่ทันอะไรอย่างงี้ก็ว่ากันไป
ใช่
อืม
ซึ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับความรักของกูแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จอ่ะมันอยู่ที่ตัวกูหมดเลยเว้ย